เป็นได เป็นได การเลื่อน ขอเลื่อน การร้องขอความเป็นธรรมในเรื่องที่ตัวเองทำผิดแบบชัดเจนเนี่ย มันไม่ได้เป็นผลดี กูเคยพูดแล้ว ช่างตั้มก็เคยพูดแล้ว มึงไปฟังอีหยังล่ะ ไปฟังอีหยังคะ ไปฟังไผ ไปฟังผู้รู้กฎหมายคนนั่นน่ะ กูบอกแล้วมันไม่ใช่ผลดีกับมึง แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ฉลาด ตอนนี้ค่ะ เอาเงื่อนไขในการขอเลื่อน แล้วก็ขอร้องขอความเป็นธรรมในส่วนนี้มันถือว่าเป็นการประวิงเวลา <coughs> เขาเอาเรื่องนี้ยื่นเข้าไปคัดค้านการประกันตัว มึงเห็นหรือยัง มันเป็นผลดีไหม เออ เชื่อหรือยัง เชื่อหรือยัง ทีนี้พี่สุพลสวัสดีค่ะ เชื่อหรือยัง บัดนี้นะ เออ เชื่อคนผิด เป็นไงคะ <laughs> เป็นไง <laughs> เออ นะ เป็นยังไง นี่คือผลของการเชื่อคนผิดนะ เออ รู้แต่มันคิดว่ามันฉลาด ใช่ไหม ใจเย็นบ่นี่ นี่ละ บ่ฟังความไผ เออ โดนแล้วบ่ โดนแล้วจ้า โดนแล้ว และตอนนี้ ตอนแรกอ่ะ อุ้ย ออกมาเชิดหน้า ออกมาลอยหน้าลอยตาว่า นี่ไง ใครจะทำอะไรฉันได้ ขอเลื่อนแล้วเลื่อนอีก เลื่อนไปแล้วเลื่อนไปอีก ไหนบอกว่าฉันจะ ไหน เออ ไหนบอกว่า อะไรนะ จะตุยแน่ จะตายแน่ จะอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่เห็นทำอะไรฉันได้เลย ทีนี้เป็นไงล่ะคะ เออ เขาลงดาบแล้วค่ะมื้อนี้ เขาลงดาบแล้วจ้ามื้อนี้นะ การร้องขอความเป็นธรรมยิ่งทำให้เป็นผลเสียกับตัวเองนะคะ หายเจ็บ <laughs> ป้าจอย <laughs> สั่งแล้ว เออ ลงดาบแล้วนะคะ วันนี้ลงดาบเรียบร้อยจ้า เออ สวัสดี 1,587 ท่านค่ะ ลงดาบเรียบร้อยแล้ว แล้วบัดทีนี้มันมีอันการคัดค้านการประกันตัวบาดนี้นะ เออ ปากดีท้าทายกฎหมายดีนะ และก็ไปเชื่อนักกฎหมายที่ไม่รู้ เขาเรียกว่าอย่างวะ ที่ไม่รู้กฎหมายอะ ไปเชื่อใน เขาเรียกว่า วิธีการ ไปเชื่อวิธีการของอันผู้รู้กฎหมายท่านหนึ่งนะ เออ คนหนึ่งนะ ตัวหนึ่ง <laughs> ไปเชื่อวิธีการของนักกฎหมายตัวหนึ่ง ว่าทำแบบนี้นะ เดินทางเส้นนี้เส้นนี้ เออ เป็นได เชื่อผมนะฮะ นะฮะ ค่ะ ถ้าสมมุติว่า คนรู้จริง พอเขาอ่าน คำฟ้องเขาอ่านสำนวนอะไรทุกอย่าง น่าจะรู้แล้วว่ามันต่อสู้ไม่ได้ ไม่น่าจะดึงเวลาอย่างเงี้ย มันทำให้ผลเสียตกอยู่กับลูกความ เป็นจังไดสิมารับผิดชอบลูกความจังไดคะบัดนี้ จะมารับผิดชอบลูกความไหมคะ รับผิดชอบยังไงคะ ตอนนี้เขา คัดค้านการประกันตัวด้วยนะ ด้วยเหตุผลในวิธีที่คุณทำอ่ะ วิธีอะไรอ่ะ วิธีที่คุณยืดยื้อเวลา ยื้อเวลา เขาเอาเหตุผลนี้มาคัดค้านประกันตัวนะฮะนะฮะ เออนะฮะ เขาใช้เหตุผลในการขอเลื่อนขอร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยมาคัดค้านประกันตัวนะฮะนะฮะตอนนี้นะฮะ <laughs> จะว่ายังไงฮะ เออจะว่ายังไงฮะ เออ จะอธิบายกับ FC ฝั่งนั้นยังไงฮะ เออแทนที่ศาลจะเห็นอกเห็นใจ เออแล้วก็ทาง ผู้เสียหายอ่ะ จะไม่ทำแบบนี้อ่ะกลับกลายเป็นแบบ <laughs> เออตายแล้วโอเคฮะ ยื้อเวลาไปเรื่อยตอนนี้ยื้อไม่ได้แล้วค่ะเขาลงดาบแล้วค่ะ เขาลงดาบแล้วนะคะ แล้วก็เอาเหตุผลที่ เป็นวิธีการของผู้รู้กฎหมายนะคะ เป็นข้อในการคัดค้านนะคะในการคัดค้านประกันตัวนะคะว่าเป็นการประวิงเวลานะคะ กลัวจะหลบหนีนะคะ คุณประวิงเวลาเพื่ออะไรฮะ <laughs> โดนแล้วฮะ <laughs> เออโดนแล้วฮะ เออจ้ะ ถ้า <laughs> รอ อันฟังรอฟังนะคะรอฟัง ผลของอันรางวัลแจ็คพอตนะคะตอนนี้เนาะรางวัลที่หนึ่งออกแล้วนะคะคุณถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้นะที่แน่ๆคือคุณถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะรอฟังผล รางวัล แจ็คพอตอีกนะคะว่าคุณจะถูกอีกไหม <laughs> ตอนนี้นะคะ 4:30แล้วนะคะ <laughs> ผมหัวจะปวดนะ <laughs> โอ้ยเป็นไดเป็นได เออ โดนจักแปลงพี่โดนไปแปลงแรกนะคะแปลงต่อแปลงอื่นๆนี่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบนะคะยังไม่ได้อะไรเนาะ แต่จะมีความเคลื่อนไหวภายในเดือนนี้นะคะแปลงต่อไปเนาะ เซ็งเลยเซ็งเลยนะคะโอ้ มันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงนะคะ ผมไม่เข้าใจเลยนะคะ เซ็งเลยนะคะ เออ เทวดาอยู่ไส เทวดาซอยแน่ เทวดาช่วยด้วย เทวดาช่วยด้วย <laughs> โอ๊ย กูลืมเจ็บปากมื้อนี้ <laughs> นะ ถามมันดูมันเคยเข้าใจอะไรสักอย่าง เดี๋ยวก็ออกมาเซ็งเลย ไม่เข้าใจ ทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ <laughs> อันดับแรก ไปฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ติดต่อฝรั่งเศสด่วน <laughs> ติดต่อฝรั่งเศสหน่อยฮะ เศษฝรั่ง เศษฝรั่ง ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียก <laughs> เออ เศษฝรั่ง เศษฝรั่ง มันเป็นแค่การผิดระเบียบ ไม่ได้ผิดกฎหมาย เป็นแค่การสวมสิทธิ์นะจ๊ะ เศษฝรั่งออกมาตอบอันนี้หน่อย ออกมาอธิบายเรื่องการสวมสิทธิ์ให้ฟังหน่อยค่ะ เศษฝรั่ง ฮัลโหล อยู่ไหม ยังอยู่ไหม <laughs> เออ ยังอยู่ไหมเศษฝรั่งจ๊ะ มาพูด มาอธิบายในเรื่องของการสวมสิทธิ์ การทำผิดแค่ระเบียบไม่ได้ผิดกฎหมาย ให้ฟังหน่อยค่ะ <laughs> มาอธิบายให้กูฟังหน่อยว่า การผิดระเบียบหรือการสวมสิทธิ์ยังไงให้อัยการสั่งฟ้อง <laughs> แล้วมันมีเลขคดีอาญา ความอาญาออกมาแล้วนะ ถ้าความอาญาก็คือผิดกฎหมายไหม เออ แล้วมึงจะมาบอกว่ามันผิดแค่ระเบียบน่ะ มึงมาอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ ผิดระเบียบแบบไหนคะ ถึงได้ขึ้นศาล <laughs> เออ กูก็ความหมาย ตอนแรก ตุยแล้วเหรอ เออ ตุยแล้วเหรอ